แน่นอนว่าหลังจากคลอดแล้ว น้ำนมแม่นั้นเป็นสิ่งสำคัญต่อลูกสุกรเป็นอย่างมาก ซึ่งน้ำนมที่เพิ่งออกมาจากเต้านมแม่สุกรนั้น จะมีสีเหลืองกว่าปกติ เราจะเรียกน้ำนมนั้นว่า นมน้ำเหลืองหรือโคลอสตรุม แล้วนมน้ำเหลืองมันมีประโยชน์อย่างไรต่อลูกสุกรบ้างล่ะ เรามาร่วมหาคำตอบใน สิบ เรื่องสำคัญของนมน้ำเหลืองที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ หนึ่ง สิ่งล้ำค่า นมน้ำเหลืองนั้นสำคัญกับลูกสุกรแรกเกิดมาก เพราะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ และสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับการมีชีวิตรอดในระยะแรกเกิด สอง รีบกินเข้าล่ะ เพราะว่าความเข้มข้นแอนติบอดีของแม่ที่ถ่ายทอดทางนมน้ำเหลืองนั้น จะหายไปครึ่งหนึ่งทุกๆหกชั่วโมง ซึ่งรวดเร็วมาก และนมน้ำเหลืองในชั่วโมงแรกนั้น จะมีสารอาหารที่ดีที่สุดต่อภูมิคุ้มกันของลูกสุกร ดังนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าลูกสุกรทุกตัวนั้นอยู่บนเต้าของแม่สุกรในชั่วโมงแรก สาม ลูกตัวสุดท้อง ลูกตัวสุดท้ายของครอกต้องรีบพามาให้กินนมแม่ให้ไวที่สุด เพราะเดี๋ยวจะกินไม่ทันพี่ๆ สี่ น้ำนมที่แม่มี หลังคลอดนั้น แม่สุกรจะผลิตนมน้ำเหลืองได้เฉลี่ย สามจุดสาม กิโลกรัมต่อหนึ่งตัว ห้า ไม่เท่ากัน แต่ถึงอย่างนั้นปริมาณการผลิตน้ำนมของแม่สุกรนั้น จะมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง ห้าจุดหก กิโลกรัม หก อ้วนไปหรือเปล่า ความอ้วนไม่เคยส่งผลดีกับใคร แม้แต่แม่สุกร แม่สุกรที่อ้วนเกิน คะแนนหุ่นที่มาตรฐานนั้นจะผลิตนมน้ำเหลืองได้น้อยกว่าปกติ อย่าลืมดูแลหุ่นกันล่ะสาวๆ เจ็ด พลังงานที่มี ลูกสุกรเพิ่งเกิดนั้น จะมีพลังงานเพียงพอต่อการดำรงชีพเพียงแค่ สิบสอง ชั่วโมง หรือครึ่งวันเท่านั้น ซึ่งการได้รับนมน้ำเหลืองทันทีหลังคลอดนั้น จะเป็นพลังงานที่สำคัญแก่พวกเด็กๆ แปด จำนวนที่ต้องการ นมน้ำเหลืองที่ลูกสุกรที่เพียงพอต่อร่างกาย อย่างน้อยนั้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งตัว เก้า น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก หลังจากได้กินนมน้ำเหลืองของแม่แล้ว น้ำหนักตัวลูกสุกรเพิ่มจากช่วงที่กินนมขึ้นถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กรัมเลยทีเดียว สิบ น้ำนมแม่ดีที่สุด นมน้ำเหลืองที่ดีที่สุดต้องมาจากแม่สุกรที่คลอดลูกๆออกมาเอง เราจะเห็นได้ว่านมน้ำเหลืองนั้นเป็นแหล่งพลังงานและมีส่วนสร้างภูมิคุ้มกันที่สำคัญแก่ลูกสุกรขนาดไหน และหากเรานำข้อมูลทั้ง สิบ ข้อนี้ไปปรับใช้ ก็จะสามารถทำให้ลูกสุกรที่เพิ่งคลอดนั้นมีสุขภาพดีและแข็งแรงต่อไป